สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ GGKeyStore ดอท คอม เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet iTunes Google Plus พี เอส เอ็น บัตเทิล เน็ต ง่ายๆ แค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีผ่านระบบอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Yeah. Give me your hand. Ow! Keep still. God damn it.
ผมไม่มั่นใจว่าจะเล่น demo นี้จบ ไม่สิ ผมมั่นใจว่าผมจะเล่น demo นี้ไม่จบ ด้วยประการทั้งปวง เห็นไหม มันเป็นแบบที่ผมเคยเขียนไปไว้ที่เพจ เขียนไปไว้ที่เพจ เขียนไว้ที่เพจอะว่าเวลาเราหันเร็วๆ เหมือน เหมือนไฟฉายมันจะ delay นิดๆ เรากำลังจะหนีออกจากบ้านแล้วเราจะกดเปียโนทำโป้งอะไรหรอ <laughs> ไฟฉายมันจะ delay เหมือนมันจงใจ delay เพื่อให้เราต้องหันไปเจอความมืดก่อนแล้วมันค่อยตามมาเนี่ย ทำไมมัน เอ๊ะ โอเค เหมือนคราวที่แล้วที่ผมลองเพื่อดูว่าแบบคอมผมเล่นไหวหรือเปล่ามันเปิดพืชออกไปเลยเนี่ย โอเคคราวที่แล้วผมไม่ได้มาทางนี้ แต่ผม ไม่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  ผม ผม ผมรู้สึกว่าเราควรไปทางนี้ใช่ไหม เพราะมันสว่างกว่า <laughs> ทำไมประตูมันปิดเองแล้ว ตกใจมือตัวเองด้วยไม่ใช่อะไร ไอ้คราวที่แล้วผมไม่เห็นห้องนี้ผมเดินผ่านไปเลยแฮะ เอ่อ ปัญหาคือเราไม่รู้ว่า ไอเทมอะไรมันเก็บได้ไหม นี่ไง เวลาเราเดินผ่านตรงไหนมาแล้วนะ มัน มันจะกลายเป็นมืดๆเนี่ยดูดิ โอเค ถ้าเกิดเก็บไอเทมได้มัน มันจะเป็นยังไง มันจะเรือนแสง มันจะบอกเหรอ เนี่ย อย่างลิ้นชักผมก็ไม่รู้ว่ามันเปิดได้ไหม ผมยังไม่ได้เข้าไปดูในส่วนของ option เอ้ย ตกใจเงาตัวเอง ใน option ว่า ว่ามันมีอะไรให้ปรับ นี่ไง อ๋อ มันจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม ดัมมี่ มันคือนิ้วของ ตกใจแม้กระทั่งเสียง ปิดลิ้นชัก มันคือนิ้ว นิ้วของตุ๊กตาน่ะ ใช่ไหม หุ่น หุ่นที่เราไว้สำหรับดู แบบสรีระมนุษย์ เอ่อ มีอะไรกระพริบกระพริบอยู่ตรงนั้นด้วย อืม ออกจากบ้านเนาะ ออกจากบ้าน ผมเคยวิ่งเข้ามาในห้องนี้นิดนึง แต่ว่าไปไกลสุดก็แค่ห้องนี้ด้วยเหมือนกันนะ อ่า มันน่ากลัวแม้กระทั่งตอนที่มันสว่างอยู่ โอเค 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 <laughs> ถ้าเสียงเบาลงแปลว่าผมถอยออกจากไมค์ เสียงก็เลยเบาลง ผมถอยออกไปจากหน้าจอ อ้าว เฮ้ย แล้วยังไม่รู้เลยว่าเก็บอะไรบ้างได้ไหม อืม อ๋อไม่นะ ไม่ ไม่น่าจะเก็บอะไรได้ใช่ไหม ไม่งั้นมันคงจะมีตัว F บอกขึ้นมาแล้ว เออ เรา เราออกจากบ้านนี่ เราออกจากบ้าน เราไม่ได้จะเก็บไอเทม ไม่ได้จะปล้นบ้านเขา ผมเห็นเหมือนหนู หรือแมงสาบ ถ้าแมงสาบไม่เป็นไร อย่าเป็นหนู โอเค ใช่สิ โอ้ ทำยังไงให้ประตูมัน โอ้ยเหรอ นั่นไง นั่นไง มัน มันเบสิกสุดๆเลยนะ ใช่ไหม นั่นไงที่ตัดเหล็ก โอเค อันนี้เราโอเคมากเลยนะ คือ ขอบคุณครับ ว้า กำลังจะบอกว่าโอเคตรงที่ว่าศพที่เป็นจากสัตว์มันไม่ทำให้เรา รู้สึกอะไรมากเพราะเรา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 เฉยๆถ้ามันเป็นสัตว์น่ะแล้วมันไม่ได้เป็นคนแล้วก็ แล้วมันก็ไม่ได้ตายต่อหน้าต่อตาเรามันตายอยู่ก่อนแล้วนะ แล้วนั่นคืออะไร อ้า อ๋อมือเราเอง อ๋อผมกดที่เมาส์ตรงลูกเลื่อนแล้วมันมันมีมือขึ้นมาเอง เออ อ๋อผม เดี๋ยวนะ มันยังไงอะ ก็ไม่ได้นะผมผมเอาขึ้นมาไม่ได้ โอเคโอเคโอเค เออผมไม่อยากเดินผ่านไอเด็กคนนั้น แต่ผมจะเอา โคบาของผมขึ้นมาได้ยังไง อ่า อ๋อได้มันโอโอเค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 ผมขอถอยออกจากไมค์แป๊บ อ๋อทีวีที่ห้องเราใช่ไหม ทีวีที่ห้องที่เราออกมาเมื่อกี้มันมีทีวีแล้วมันผมเคยคลิกตอนที่แบบทดลองดู frame rate ว่า เราต้องมีวิดีโอถึงจะเข้าได้เออถึงจะเปิดมันดูได้ โอเคแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเจ้า item ที่อยู่ตรงมือผมนี่อยู่นะ แล้วผมยกมือขึ้นมาแบบนี้เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า ผมไม่ทันได้มองแล้วผมจะเดินผ่านมันไปได้ไงโดยที่ไม่เหยียบมัน โอเคเตะเลย ใช่สิ มันไปไหนแล้วล่ะ อ๋อโอเค ข้าข้าขอโทษแต่เจ้าเจ้าทำร้ายข้าก่อนนะ โอเค อันนั้นคือประตูที่ออกไปชัวร์ๆใช่ไหมมันมีแสง เราแปะโป้งเอาไว้ก่อนนะ อ่า อ๋อเสียงน้ำหยดโอเค โอเค frame rate ผมตกไปห้า frame rate น้องๆอาจจะยังไม่รู้สึกผมเห็นตัวเลขที่อยู่บนขวามือของผม ทำไมโอ้ shit ไม่เสียง เห็นไหมมันทำไมต้องมืดในเมื่อเราก็เดินผ่านตรงนี้มาแล้วเนี่ย โอ้ อ๋อเราเดินไปชนมันใช่ไหมโอเคโอเคเสียงเกิดไป เสียง โอเคปิดประตูโอเค โอเค อ๋อ นี่ไง เราไม่ต้องกดอะไรขึ้นมานี่ มันก็มีให้เลือกตรงนี้ได้อยู่แล้ว โอเค เสียเวลา ตอนแรกเราก็ดูไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ มันคนละอันกัน มาตรวจที่บ้านวันที่หนึ่ง โอ้ย อ๋อ มันคือไตเติ้ล อ๋อ
Did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
เหมือนมันเคยเห็นใน trailer
Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
อ๋อ เราเดินเหรอ
This new guy? I'm not feeling it.
ชีพดอง
Again, just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first,
เอาจ้ะ
then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
เกลียดมากเวลาคนทำแบบเนี้ย
Ecstatic.
เวลาคนเอาไฟฉายส่องหน้าเราพูดเนี่ย เกลียดแบบ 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 เกลียดมากๆเลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้นะหัวผมโล่งหมดอะ
Are we rolling?
จ้ากำลังถ่าย อยู่ครับ
All right, let's go.
มัน โอเคมันสารคดีใช่ไหม สารคดีอะไร บ้านผีสิง เหรอ
Get out of the way.
It's locked.
แล้วปัญหาคือเวลาเล่นเกมลักษณะแบบนี้ มันจะต้อง ใช้สมองในการที่แบบจำว่าทางอยู่ตรงไหน
After you.
So, why are we in hell this time?
แล้ว ไอเทมนี้ไปใช้อะไรต่ออะไรเงี้ย แล้วเราทำอย่างไงไม่ได้เวลาที่เดินในนี้แล้วหัวมันโล่งไปหมดอะ
You ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds.
บ๊ายบาย
Ooh, is it haunted?
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหม อืม บ้านเดียวกับเราเมื่อกี้ ไหม
Fuck me. I was an anchor, you know?
คนละประตูกันนี่
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
อ๋อประตูเดียวกัน นี่ประตูที่เรากำลังจะออกที่มีเด็กผีตก ใช่ไหม ใช่ไหม
Story, Andre.
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
ใช่สุดๆ นี่ไงตู้ออกเลย
The usual.
ยังไม่ได้ <laughs> มันรอเราอยู่ใช่ไหม ไม่งั้นมันก็ไม่ พูด
How long did you say this place has been abandoned?
ที่นี่โดนทอด ทิ้งเหรอ
Three years.
โดนทอดทิ้ง น่ารักเชียว ไอ้บ้าน
Clancy, get a shot of this.
ผีบ้า
This will make a great cutaway. So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
แจ็ค แจ็คกับมาการี
And they were quiet, not backward.
เบเกอร์ เจ้าของบ้านเหรอ
A lot of bad rumors about their son, Lucas.
ทำไมมันมืด ข้าขออยู่กับเจ้า
Bad seed, apparently.
เลยไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเขาโอ้
Ah, shit!
เลยไม่ได้ รู้เลยว่าเขาพูดอะไรกันเมื่อกี้นี้เนี่ย
No, I should wear my red shoes.
เอาให้เปิดประตูได้ ไม่ใช่เปิดประตูได้สิ เปิดลิ้นชักได้
Oh, shit.
เอาไม่เห็นมี อะไรเลย
Glad I had my shots. Although,
อะไรเนี่ย
this would make a great backdrop.
อ๋อเปิดได้ตั้งหลายอันนี่
Andre, what do you think?
อ๋อ
Andre?
เอออ้าว
Andre! Andre!
เขาอยู่กับ แก นะ
Clancy, you see where Andre went?
เราเปิดลิ้นชักอยู่
Where is he?
จะไปรู้ได้ยังไง
Unfucking believable.
โอ้ยทำไม ทำไมกล้องผมไฟฉาย ไม่แรงเฮ้
This is the last time I see that guy.
ย
I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy,
เฮ้ย
you stick with me.
รู้แล้วว่าต้องอยู่ด้วยกันแต่เมื่อกี้นี้นะ หรือมันเป็นแค่บั๊กนี่ไงประตูห้องผมใช่ไหม เออ เออ
What the fuck was that?
อันนี้ว่าเสียง ผมเปิดประตู
Did you hear that? Andre? Where the fuck is he?
ไปด้วย ไปด้วย กลัว กลัวข้าง หลัง
Andre, where are you, man?
ปิดประตูไม่ได้ โอเคผมจำห้องนี้ได้เป็นห้องเราเราอยู่ด้วย <laughs> ขออยู่ด้วย โอเคตรงนี้มันเป็นทางตันผมหันหลังให้กำแพงคงไม่เป็นไร
What the hell? You gotta be fucking kidding me.
อ๋อ เอ้า โทษที
All right, new deal.
ยืนบังทาง เอ้า
We find Andre and we go. I mean, fuck this show.
อย่างนี้ ถ้าเราเริ่มต้นใหม่ดีไหม แล้วเราลองกดตรงเมื่อกี้ดูบ้าง ใต้นี่เหรอ อะไรล่ะ อ๋อ ไอ้นี่เหรอ คันโยกตรงนี้เหรอ อ๋อ รอด้วย ดีนะที่มันกด C เป็นการย่อตัวเหมือนกับ Dishonored สองเลยเนี่ย ผมคุ้นเคยเลย แบบเริ่มต้นมาต้องต้องกด C ตลอดอะไรเงี้ย ในการที่เราจะเดินเข้าไป ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรตามหลังเนี่ย
You first.
ไม่
Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, uh, you first.
โอเค ต้องต้องแบบจะให้เราฉายขึ้นไปใช่ไหม ว่ามันแบบกำลังปีนลงมา ก็โถ่ยโตขึ้นจะไม่เป็นตากล้อง แก่แล้ววะไม่ทันแล้วปะ
What do you see? What is it?
<laughs> นั่นแหละเด็กๆ ตากล้องเป็นอาชีพ อ๋อโอเค โอเคไม่เอาแล้วมันไม่โอเคนะแบบเนี้ย ลงมาดิ ไม่นะไม่นะมัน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 เบสิกเกินไปที่เราจะตกหลุมตรงนี้ด้วยการที่เราจะเดินเข้าไปแล้วมันมันจะต้องหันมาอะไรแปลกๆใช่ไหมใช่ไหมโอเคผมเลิก <laughs> ไม่ไม่มีทางที่ผมจะเล่นต่อไปจากนั้นในเมื่อเกมมันมันเล่นมุกนี้ในแบบที่แบบเจ้าเจ้ามาสะกิดหลังข้าสิแล้วแล้วข้าจะแบบหันมาหาเจ้าแล้วข้าจะยิ้มด้วยหน้าตาที่แบบแบบอาจจะไม่มีหน้าแล้วก็ได้ซ้ำอะไรเงี้ยไม่น่าไม่มีหน้าแล้วก็ได้ด้วยซ้ำน่ะ <sighs> ใช้พลังเยอะกว่า แค่ Dishonor ทั้ง mission หรือว่าเล่น Dota สักสิบเกมด้วยซ้ำนะ มือเย็นเจี๊ยบเลยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ซึ่งไม่ได้รับปากว่าจะเป็นเกมนี้ เฉพาะตอนนี้ เฉพาะวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม